สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่าภายในเกมนะว่าแต่ละอย่างมันมีหน้าที่อะไรบ้าง และมันสำคัญยังไงต่อการเล่นนะครับ คลิปนี้เปิดคลิปอาจจะแปลกตาไปบ้างนะครับ ขออภัยด้วยจริงๆนะ เนื่องจากว่าผมอยากลองเปลี่ยนแปลงใหม่ๆบ้าง จะได้ไม่เบื่อกันนะครับ แล้วก็ใครอยากเติมเกมราคาถูกๆคุ้มๆเนี่ย ผมมีร้านมาแนะนำนะครับ ชื่อร้านว่าบริการเติมเกมจากร้านหมีเติมไว มีเกมให้เลือกเติมมากมาย สะดวกรวดเร็วทันใจปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นร้านเติมเกมที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ มีระบบการเติมหลากหลายทั้งระบบเติมไว เติมช้า เติมโค้ด แอดมินตอบไวทันใจ และตอนนี้ยังมีโปรโมชั่น Battle Pass ใหม่ด้วยนะครับ กับเซตแชมเปี้ยนนะครับ เป็นแชมเปี้ยน limited เลยนะ ใครไม่เติมนี่ถือว่าพลาดนะ ไม่กลับมาขายแล้วนะครับ อย่าลืมไปเติมด้วยนะ แล้วกับร้านหมีเติมไวนะ สามารถติดต่อได้ที่เพจหมีเติมไว ตามลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ในช่องคอมเมนต์หรือว่าใต้ description ได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ สะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจต้องหมีเติมไว แล้วคุณจะติดใจแน่นอนครับ ร้านนี้บริการดีจริงนะครับ ก็ฝากไปเติมกันด้วยแล้วกันนะ ผมจะเริ่มที่หัวข้อแรกนะครับ คือหัวข้อ general นะครับ มาเราเริ่มมาแรกเลย อันแรกมีชื่อว่า text language นะครับ ภาษาไทยคือภาษาในเกมนั่นเองนะสำหรับใครที่ชอบภาษาไหนเนี่ยลองเลือกตามนี้ได้เลยนะครับ เวลาเราใช้ภาษาอื่นเนี่ยบางทีเขามีการพากย์เสียงภาษานั้นด้วยนะครับ ก็ถ้าเราชอบภาษาไหนก็ลองใช้ดูนะ เสียงพากย์ก็เปลี่ยนด้วยนะครับ ภาษาไทยก็มีนะ ต่อมานะครับ enemy highlight color นะ คือสีของกรอบตัวละครศัตรูนั่นเองนะครับ อย่างผมเลือกเป็นสีแดงอยู่นะ เห็นไหมเราจะเห็นศัตรูเป็นสีแดงนะครับ สีกรอบอะถ้าเราใช้เป็นสีม่วงมันก็จะเป็นสีม่วงนะ สีเหลืองก็เป็นสีเหลือง แต่อันนี้คืออยู่ที่คนชอบนะ คือส่วนตัวผมเนี่ยเห็นสีแดงชัดกว่าสีอื่นเลยใช้สีแดงนะครับ หลายคนอาจจะใช้สีเหลืองแล้วเห็นชัดกว่าก็ใช้สีเหลืองไปนะครับ ส่วนสีเหลืองมันจะมี สอง อันนะ ที่เป็นอ่านไม่ออกเหมือนกันอะ protanopia กับอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย อันนี้คือสำหรับคนที่ตาบอดสีนะถึงจะเห็นนะ ส่วนคนเราเห็นเหมือนกันนะ เลือกอันไหนก็ได้แล้วแต่เราเลย เมาส์เนี่ยจะมี sensitivity aim อันนี้คือความไวเมาส์ในเกม ผมจะตั้งที่ ศูนย์จุดสองแปด นะ เพราะว่าผมใช้ความไวเมาส์อยู่ที่ แปดร้อย ดี พี ไอ นะ ก็อันนี้เรามาเรามานั่งปรับเปลี่ยนกันได้ นี่ดูนะครับ อันนี้คือความไวเมาส์ของผมใช่ไหมถ้าผมเลื่อนเป็น หนึ่งจุดเก้า มันก็จะไวมากเลยเห็นปะอันนี้คืออยู่ที่คนถนัดนะ ลองปรับกันดูนะ อันนี้ไม่ต้องปรับตามผมนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปปรับตาม pro player นะ เอาที่เราใช้แล้วถนัดจริงๆ อ่า อันนี้คือ scope sensitivity เดี๋ยวผมหยิบ off ให้ดู scope อันนี้คือผมตั้งที่หนึ่งใช่ปะคือเวลาผม scope แล้วเลื่อนอ่ะ มันจะความไวเมาส์เร็วเท่ากับปกติ แต่ถ้าผมเพิ่มเห็นปะมันจะไวขึ้น ก็คือว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากได้ scope ที่มันความเร็วเมาส์เท่ากับตอนไม่ซูมอ่ะ ให้ตั้งเป็นหนึ่งนะ มันจะเท่ากัน ไม่ใช่ไปตั้ง ศูนย์จุดสองแปด เท่ากันนะ อย่างนี้ไม่ไม่ใช่นะครับ มันจะช้าลงนะ อ่า ต่อไป inverse mouse inverse mouse คือเวลาเราเลื่อนขึ้นมันจะเป็นเลื่อนลง เวลาเราเลื่อนลงจะเป็นเลื่อนขึ้นแทน อันนี้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาปกตินะ อันเดี๋ยวเปิดให้ดู เห็นไหมซ้ายขวาปกติ แต่ว่าเดี๋ยวเนี่ยผมเลื่อนลงแล้วมันเป็นเลื่อนขึ้น อย่าหาใช้นะครับบอกเลย เล่นยากชิบหายเลย ต่อมานะครับ raw input buffer อันนี้ผมแนะนำให้เปิดนะสำหรับใครที่อยากเดี๋ยวว่าให้ความไวเมาส์ของเราอะเป็นแค่ในเกมเท่านั้นนะถ้าเราปิดอะมันคือความไวเมาส์นอกเกมเอามาช่วยด้วยนะครับ ซึ่งผมชินกับการเปิดนะ อันนี้ไม่ต้องเปิดตามก็ได้ ไปลองดูก่อนแล้วก็ถ้าเกิดชอบก็คือเปิดนะครับ แต่ถ้าใช้แล้วไม่ถนัดก็คือปิดไปนะ อันนี้ไม่สำคัญนะว่าต้องเปิดทุกคนนะครับ ไปลองดู ต่อมาแผนที่นะ หรือว่า map นั่นเอง อ่า map เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูในเกมเลย เพราะว่าดูในนี้มันไม่เห็นแผนที่ มาตอนนี้เข้ามาแล้ว map เนี่ย อันแรกคือ rotate กับ fix นะ ซึ่งบอกกันเลยว่าผมใช้แบบ fix อยู่ เพราะว่าสังเกตมุมบนซ้ายนะครับ เห็นไหมแบบ fix คือแผนที่มันอยู่ตรงกลางนะแล้วตัวเรามันอยู่ตรงกลางเว้ย แผนที่มันจะไม่หมุนซ้ายขวาครับมันจะตามแบบ map จริง ๆ ที่เราเดินเลยนะครับ อันนี้คือแล้วแต่คนชอบนะ ถ้าเกิดผมปรับ rotate แล้วเนี่ย คอยดู อ่าเห็นไหมเวลาเราหมุนซ้ายมันก็จะหมุนขวาหมุนซ้ายหมุนขวาทำให้เราอาจจะงงได้สำหรับใครที่งงนะครับ ซึ่งผมมาใช้แล้วผมงง ผมก็เลยปรับเป็น fix นะ อันนี้ไปลองใช้กันดูก่อน แล้วชอบไหนค่อยว่ากัน อ่าเห็นไหมมันจะนิ่งเลย สบายครับ ดูแล้วไม่มึนหัวด้วย ต่อมานะครับ Fix Orientation นะ ผมปรับเป็น Based on Size นะ คือถ้าเกิดเราปรับเป็นอันฝั่งซ้าย away อะ away the same เห็นปะมันจะกลับด้าน map นะเว้ย ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบอีกเหมือนกันนะ ซึ่งผมไม่ถนัดนะครับ เพราะว่ามันจะกลับซ้ายขวาขวาซ้ายอะเข้าใจปะเออผมก็เลยใช้เป็น base fix on base นะครับ คือตรงกับเราเป๊ะๆเลย เวลาเราแจ้งตำแหน่งอะไรเงี้ย มันจะได้แจ้งถูกได้นะ ว่าตรงไหนนะครับ ต่อไปเป็น minimap size นะ minimap size เนี่ยคือความใหญ่ของแผนที่เองตามเห็นไหมตามรูปเลยนะครับ ถ้าปรับ หนึ่งจุดสอง อ่ะ มันจะใหญ่มาก ผมเลยใช้เป็น หนึ่ง พอนะ มันจะได้ไม่บังหน้าจอ แล้วก็ส่วน minimap zoom นะครับ อันนี้คือการซูมแผนที่นั่นเองนะ ถ้าใช้เป็น หนึ่ง อ่ะ ผมรู้สึกว่ามันใหญ่ไปเวลามันซูมอ่ะ ตั้งเป็น ศูนย์จุดเก้าสอง เนี่ย คือมันจะเห็นทั่ว map เลย ดีกว่านะ อ่า ต่อไป privacy นะ ส่วนนี้สำคัญมากสำหรับใครที่สงสัย อันแรกคือ hide my name from player outside my party อันนี้คือซ่อนชื่อเรากับคนนอกปาร์ตี้นะครับ ใครอยากให้ชื่อเราไม่เปิดเผย หรือว่าให้คนอื่นเห็นชื่อเราได้ตอนจบเกมเนี่ย ให้เปิดอันนี้นะ ส่วนนี้คือซ่อนชื่อคนอื่นจากชื่อเรานะครับ คือเราจะเห็นชื่อคนอื่นเนี่ย เป็นชื่อที่แบบว่า Jet ใช้ตัว Jet ชื่อ Jet ใช้ตัว Les ชื่อ Les อะไรประมาณนี้เลยนะ ก็เลือกใช้กันได้นะครับ ต่อไป auto reject friend request อันนี้คือการปฏิเสธเพื่อนอัตโนมัตินะครับ แบบใครที่ add เรามาเนี่ย มันก็จะไม่ขึ้นให้เรากดรับ add หรือว่าปฏิเสธเลยนะสำหรับใครที่ชอบ toxic เนี่ย หรือว่าใครที่ไม่อยากจะแบบให้คนมา add เราอะไรเงี้ยก็กดเปิดไว้ก็ได้นะสำคัญก็ดีเหมือนกันนะ ไม่ต้องมานั่งกรองผู้เล่นด้วยนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้คือ only allow party request from friend ก็คือคนที่อยู่ในปาร์ตี้สามารถ add เราได้ประมาณนั้น อ่าทีนี้ อันนี้อันนี้ที่สำคัญมีไม่เยอะนะ other เนี่ยผมจะพูดหลักๆแล้วกันคือ first person hand อันนี้คือเดี๋ยวผมซื้อปืนให้ดูก่อน ลืมซื้อปืนนะ เอาเป็นปืนพกก็ได้ อ่ะ อันนี้คือถือมือขวาอยู่ใช่ปะถ้าปรับเป็น left คือมือซ้าย อันนี้แล้วแต่คนชอบเหมือนกันนะ ส่วนผมถนัดมือขวาก็เล่นมือขวานะครับ ต่อไปนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ Network Buffering อันนี้ควรปรับเป็น minimum ไว้นะ ถ้าเกิดเราปรับเป็น moderate กับ maximum เนี่ย มันจะทำให้เกมเรากระตุกมากๆเลยนะครับ ปรับ minimum ไว้อันนี้แนะนำ แล้วก็ bullet tracer เนี้ยคือกระสุนนั่นเองนะ เส้นกระสุน ปกติแล้วเนี่ย เกมมันจะเปิดเส้นกระสุนมาให้ แล้วหลายคนก็ชอบใช่ไหม แต่ผมบอกเลยว่าเส้นกระสุนไม่ดีนะครับ เหมือนที่เทนเคยบอกนะ แต่อันนี้ก็คือผมไม่ได้อวยเทนนะครับ แต่ผมก็ลองมาแล้วนะ คือปกติการเปิดเส้นกระสุนน่ะ เวลาคนยิงสเปรย์อ่ะจะสังเกตเส้นกระสุนเป็นหลักใช่ปะแต่ทีเนี้ยถ้าเราปิดเส้นกระสุนน่ะ เราจะใช้การสังเกตตัวปืนเป็นหลักนะ เนี่ยดูนะครับ เห็นปะพอยิงขึ้นปุ๊บมันจะไปซ้ายแล้วไปขวาใช่ปะเพราะฉะนั้นเวลาเราคุมอ่ะ เราจะต้องยิงไปแล้วก็ลากขวาแล้วก็ลากซ้ายให้มันสวนทางกับทิศทางแรงของปืนนะคือการต้านแรงปืนนั่นเองแต่จริงๆมันก็แล้วแต่คนชอบนะครับสำหรับผมเนี่ยบอกเลยว่าข้อดีของการปิดเส้นกระสุนคือไม่รกตานะเวลาเรายิงศัตรูอะเส้นกระสุนมันจะไปปิดใช่ป่ะบางทีเราสังเกตเส้นกระสุนมากเกินไปแล้วเราไม่ได้สังเกตหัวของศัตรูอะมันทำให้เรายิงพลาดได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนนะอ่ะอันสุดท้ายแล้วของโหมด General นะคือ Show Spectator เขานั่นเองอันนี้คือจำนวนคนที่เรามาดูเราเล่นนะครับก็คือถ้าเกิดเขาตายแล้วเนี่ยแล้วเขามาดูเราเล่นมันจะขึ้นบอกว่าดูกี่คนนะถ้าใครชอบกดดันตัวเองเนี่ยว่ามีคนดูก็ปิดไปนะครับเราจะได้ไม่รู้ว่ามีใครมาดูเราไหมนะ ต่อมา Control นะครับ Control เนี่ยผมจะอธิบายไม่เยอะมากมาดูทางซ้ายก่อนทางซ้ายคือ Create New Agent Profile นะระบบนี้มันเข้ามาเมื่อไม่นานมานี้นะครับแต่ก็เข้ามานานแล้วแหละมันคือการที่เราสามารถเซตปุ่มให้ตัวละครตัวละครนั้นนะใช้ปุ่มแตกต่างกับตัวละครอื่นได้นะอย่างเช่นผมจะเล่นเลสใช่ปะ ปุ่มกระโดดเนี่ยใช้ตัว Q ก็ลำบากผมเปลี่ยนมาใช้ตัว A B C D อะไรอย่างนี้ก็ได้หมดเลยนะครับแล้วพอเราเล่นตัวอื่นนะมันก็จะไม่ต้องมานั่งเซตหลายรอบเซตไปเซตมาเข้าใจปะ อันนี้คือข้อดีของระบบนี้ลองไปนั่งศึกษากันดูนะลองไปนั่ง setting กันดูต่อไปนะครับ Equipment นะ Aim down sight เนี่ยมันสามารถปรับได้สองข้างฝั่งซ้ายคือ hold คือกดค้างนะส่วนฝั่งขวา toggle คือกดทีเดียวแล้วมันก็จะซูมให้แล้วก็กดขวาอีกทีนึงเพื่อออกใช่ปะจำคำศัพท์ไว้นะครับ hold กดค้าง toggle กดออกสไนเหมือนกันอ่าแต่ทีเนี้ยถ้าเราใช้เป็น hold อ่ะเวลาเวลาจะซูมเนี่ยใช้ยังไงสงสัยใช่ปะ อ่าเวลาจะซูมเนี่ยเราต้องใช้ลูกกลิ้งขึ้นนะครับ ถ้าเป็น sniper นะมันคือปุ่มที่เรา setting ไว้นั่นเองนะครับเห็นไหมตรง toggle zoom level อ่ะ เนี่ย toggle zoom level เห็นไหมผมตั้งเป็นลูกกลิ้งขึ้นเวลาจะซูมเนี่ยถ้าใครใช้แบบกดค้างนะครับจะต้องใช้ลูกกลิ้งขึ้นนะ ถ้าเกิดใช้เป็นตัว A ก็ต้องกด A หนึ่งทีเพื่อให้การซูมไปอีกขั้นหนึ่งนะครับแต่ว่าอยู่ที่คนถนัด toggle คือก็คลิกขวาได้เลยหรือว่าจะใช้ลูกกลิ้งก็ได้เหมือนกันอันนี้อันนี้ลองใช้กันดูแล้วกันมาอันนี้สำคัญจริงๆแล้ว ตัวนี้ต้องเปิดไว้นะครับ Don't Auto Equip Melee นะครับผมผมไม่รู้อ่านถูกไหมนะแต่มันคือการที่เราจะไม่ใช้มีดอัตโนมัตินั่นเองนะคือสมมุติถ้าเกิดท่านผู้ชมเล่น Jett ใช่ปะแล้วเราใช้ Jett เนี่ยแล้วแล้วเวลาเรา ulti หมดเนี่ยบางทีเราจะหยิบปืนมายิงเนี่ยมันมันมันไม่หยิบมาให้มันหยิบมีดมาให้เว้ย หรือว่าเวลากด skill ก็แล้วแต่สมมติเรากด skill ใช่ป่ะแล้วพอเราจะใช้ cancel skill อ่ะมันเกือบหยิบมีดขึ้นมาเรายิงไม่ทันโดนตายนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูแล้วกันอันนี้ก็ผมเปิดไว้เดี๋ยวผมขอลองใช้ skill ให้ดูแล้วกันนะว่าถ้าเราใช้ skill แล้วเรา cancel เนี่ยมันจะมันจะหยิบปืนขึ้นมาให้เลยนะ แบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวเขาดูนะผมจะใช้ skill C แล้วกดขว้างใช่ไหมเห็นป่ะมันหยิบปืนพกขึ้นมานะหรือว่าเราใช้ปืนกลกลหลักแล้วขว้างไปปุ๊บอ่ะมันหยิบปืนขึ้นมาใครที่ถือมีดเนี่ยมันก็จะหยิบปืนขึ้นมาเหมือนกันนะมันจะไม่หยิบมีดขึ้นมาให้อัตโนมัตินะครับบอกเลยว่าโคตรดีใครไม่เชื่อไปลองใช้ได้นะครับแล้วลองดูว่ามันหยิบปืนขึ้นมาจริงๆนะอ่ะต่อมาอันนี้ไม่มีอะไรมากการสื่อสารนะผมอันแรกคือ Party Voice Chat ใช่ไหมคือ Party เนี่ยคือเรากับเพื่อนอยู่ด้วยกันแล้วคุยกันในนั้นนะครับส่วนทีมนะครับอันที่สองเนี่ยคือการที่เราคุยกับคนอื่นที่อยู่นอกปาร์ตี้นะสามารถเลือกเซตปุ่มกันได้เลยนะครับผมเอาปุ่มที่กดสะดวกนะอันนี้เป็นเป้านะเป้าเนี่ยไม่มีอะไรเยอะแต่ว่ามีอัปเดตเข้ามาใหม่เว้ยคือทุกคนนะสามารถกดทับ ซี ซี ได้ในช่องแชทนะคือถ้าเกิดเราตายสมมติอันนี้คือคนที่เราดูอยู่ใช่ปะอ่ะเราพิมพ์ slash cc ที่ช่องแชทใช่ปะมันจะ copy เป้าของคนที่เราดูอยู่อะมาให้เลยทันทีนะถ้าเกิดเราชอบเนี่ยเราก็ก๊อปมาได้เลยแล้วมันก็จะอยู่ในช่อง crosshair profile นะสามารถกดเลือกไปที่ crosshair profile แล้วก็อันล่างสุดได้เลยอ่าประมาณนั้น ต่อไปเป็นการ setting เกี่ยวกับวิดีโอของเกมนะ วิดีโอเนี่ยบอกก่อนเลยว่าสำคัญนะครับผมใครที่ชอบปรับภาพสูงอ่ะอาจจะได้ลองคิดใหม่นะถ้าเกิดเห็นอันนี้นะครับ อ่ะเรื่องหน้าจอก่อน สำหรับใครที่มี NVIDIA Reflex อะแนะนำให้เปิด On บวก Boost ไปเลยนะครับ คือมีคนทดสอบมาแล้วนะว่าการที่เราเปิด NVIDIA Reflex อะมันทำให้แบบเวลาเวลาเราคลิกเมาส์อะการตอบสนองมันจะไวกว่ากับการที่เราปิด off นะครับ เราสังเกตด้วยตาเปล่าอาจจะไม่รู้สึกนะ แต่ว่าทางเทคนิคแล้วเนี่ยมันไวกว่าจริงๆนะจากที่เขาทดสอบมาแล้วนะครับ ก็ยังไงก็เปิดไว้แล้วกันถ้าใครมีนะ แนะนำเปิด on บวก boost ไปเลย แต่ถ้าใครคอมไม่แรงก็เปิดแค่ on ก็พอ แต่แนะนำว่าเปิดไว้ดีกว่านะครับ ต่อมาอันสุดท้ายแล้วครับ Graphic Quality นะ อันนี้แนะนำว่าเปิด Multi Thread เอาไว้ เพราะว่ามันทำให้การ render ตัวภาพเนี่ยมันไวขึ้น มันใช้ จี พี ยู กับ ซี พี ยู ร่วมกัน มันทำให้การเล่นเกมดีขึ้น อ่ะ ทีเนี้ยใครที่ชอบเปิด High ทุกอย่างเนี่ย บอกเลยว่ามีข้อเสียร้ายแรงมากๆนะครับสำหรับใครที่ชอบเปิด High นะ อ่า สังเกตหญ้าตรงนี้นะครับ ผมจะใช้ skill Trademark ของ Chamber วางใช่ปะเห็นนะครับว่ามันจมหญ้าเข้าไปนะ และดูเวลามองนะครับศัตรูเดินมา อ่ะ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราเป็นศัตรูอะเราไม่สามารถมองเห็น trademark ได้เลยนะ อ่ะกับไอ้นี่ปิด เห็นไหมครับ เราเห็นโคตรชัดเลย อันเนี้ยใครที่ชอบเปิด high ไว้อะและอยากเล่น rank อยากอยากเน้น rank จริงอะปิดไปเลยครับ ไม่ต้องเปิด high ไม่ต้องเน้นภาพสวยนะ แต่ถ้าใครเล่นขำๆเนี่ยเปิด high เอาเรื่องภาพสวยก็ได้นะได้ feeling แต่บอกเลยว่าโคตรสำคัญจริงๆ ใครที่เล่น rank และอยากแบบ rank ขึ้นจริงๆเนี่ย พวกเนี้ยจะเราจะเห็นแท็บแท็บ Killjoy เห็นแท็บ Cypher เห็นอะไรเงี้ยชัดขึ้นเยอะมากๆ จริงๆ ต้องลองครับ อ่ะผมลืมอีกอันนึงแล้วกัน stat นะ stat เนี่ยแนะนำให้เปิด Client เอฟ พี เอส ไว้ เปิดแค่เป็นเทคพอไม่ต้องเปิดกราฟนะ เพราะว่าบางทีถ้าเกิดเปิดกราฟมันจะบังสายตาเรานะครับ เปิดเป็นเทคพอ เปิด Client เอฟ พี เอส อ่ะแล้วก็เปิด Network ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ Packet Loss นะ Packet Loss เนี่ยคืออะไร Packet Loss คือตัวเวลาเราเน็ตกระชากเน็ต ping ขึ้นสายเน็ตไม่ดีอะไรเงี้ยมันจะแจ้งเราว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็คือ Packet Loss เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือทำให้เกมเรากระตุกเยอะมากๆแล้วนะครับ อ่ะก็จบไปแล้วนะผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็คลิปนี้ผมมาทำเรื่องเกี่ยวกับการตั้งค่าในเกมถ้าใครอยากเดี๋ยวว่าลองตั้งค่าตามมาไหนแล้วแบบว่าฟังแล้วชอบไหนเนี่ยก็ตั้งตามได้เลยนะครับ ส่วนอันไหนที่แบบฟังแล้วเอออยากรู้ว่าจริงไหมก็ลองไปทำดูได้นะลองไปฝึกดูนะครับพรุ่งนี้ก็ลองหาสิ่งที่เข้ากับตัวเองมากที่สุดนะ จะได้เล่นได้ดีที่สุดนะครับผมยังไงก็ฝากขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยแล้วกันยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวเป็นคลิปนั้นฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ขออภัยจริงๆที่ลงช้านะเนื่องจากพอดีติดสอบนะครับผมแล้วก็อ่านหนังสือด้วยนะช่วงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับผมเป็นการเพิ่มยอดคนดูให้ผมอย่างหนึ่งเลยนะ แล้วก็ subscribe ด้วยนะ มีคลิปใหม่ๆลงแน่นอนนะผม แล้วก็ในนี้อาจจะมี live stream ด้วยมารับชมกันได้นะ ใครอยากสอบถามอะไรใน live stream เนี่ยสอบถามได้เลยนะครับ ผมยินดีตอบทุกอย่างนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ ไปละ เจอกัน บ๊ายบาย